เนี่ยนะผมได้ทำงบประมาณไปแล้วถ้ามันติดเรื่องงบประมาณนะจบหมดเลยจบทุกปัญหาคุณพูดไม่ได้เพราะงบประมาณยังไม่ผ่าน แต่ถ้าเป็นปัญหาเล็กๆ
แค่นี้ก็ไม่หวั่นไม่ไหวแล้ว
บอกลุยงานน่าดูน่ากลัวมาก
ผมไปดูเรื่องรางระบายน้ำเดี๋ยวเขาบอกต้องให้ชาวบ้านไปยื่นคำร้องก่อนเอ้าเราก็ไม่รู้ว่าหน่วยงานไหนเขาบอกว่าแค่มาดูชี้จุดว่าใช่ไม่ใช่เราจะได้ไปประสานต่อนะมันก็เลยเป็นประเด็นว่าเอ๊ะ เราทำผิดเราทำเราขั้นตอนหรือเปล่าอันนี้ผมก็ขอความรู้ด้วยนะกรรมาธิการการปกครอง ก็ได้คุยกันว่าอยากจะจัดกิจกรรมในพื้นที่ซึ่งไม่ว่าจะเป็น แต่พื้นที่หนองปรือเนี่ยผมจัดบ่อยนะรอบเนี้ยผมอาจจะโยกมาจัดที่เทศบาล
ลูกคลื่นนะครับลูกระนาดเนี่ย ที่เราต้องให้ชาวบ้านเขาร้องเพราะว่ามันมีความเห็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งคือต้องการ
ฝ่ายหนึ่ง อีกฝ่ายหนึ่งไม่ต้อง
ถ้าเราเริ่มต้นได้คำร้องก็คือไปคุยกันให้รู้เรื่องก่อน เราบ้าน4 5โอเคไหมต้องถามนะอย่างนั้นที่จะต้องมีเอกสาร
ครับ
แต่ถ้าร้องแบบที่เห็นเนี่ยมีเป็นหน้าที่ของเทศบาล
นี่ด้วยส่วนใหญ่นะด้วยส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะประมาณว่า ชาวบ้านคุยไปร้องก่อน แล้วชาวบ้านก็คือไม่มาหรอกมันจากเนื้ออะไรหรืออย่างกฎหมายเกี่ยวข้องนะมากผมก็คิดว่าต้องถามท่านปลัด นะก็ขอเป็นความรู้ด้วย
คือ จริงๆแล้วมันก็เป็น
ก็มีไม่ยุ่งยาก
เพราะทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่ได้หมดเพราะส่วนใหญ่ทุกวันนี้ตั้งแต่ผมมารับราชการที่เนี้ยที่มาทำที่นี่ก็คือแค่ขอให้บอก
กดไลค์สักครู่ครับ
ยิ้มด้วยครับ ประเมินประสิทธิภาพของท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
มันก็ไปเน้นที่เป็นต้องมีเอกสารเพื่อให้ตรวจว่าร้องมาแล้วนะมีครับที่เรื่องที่แค่ส่งไลน์มาให้ผมเนี่ย ให้รู้จุดปักหมุดผมไปแล้วแต่ว่าที่จะปรับให้ทีมงานก็คือว่า หลังจากไปเนี่ย